น้ำปิงรีวิว วันนี้น้ำปิงจะมารีวิว
รีวิวอะไรครับ
ทรายวิทยาศาสตร์
ครับ
อุปกรณ์ก็จะมี ทราย
ทรายสีอะไรบ้างครับ
สีขาว
สีขาว แล้วมีอะไรอีกครับลูก
แล้วก็สีเขียว
อืมโห สีเขียวสวยอะ สวยเลย
จริงเหรอ
จริงสิ สวยไหมล่ะ
อันนี้ บล็อก
บล็อกทราย
สีม่วง สีเขียวเอ้า สีเขียวมันคู่กันเลยอะ
เฮ้ยคู่กันเลยนะเนี่ย
สีเขียวแล้วก็ สี ฟ้า
เป็นรูปอะไรครับ
ช้างค่ะ
ช้างครับโอ้ยพูดเพราะด้วยนะครับเนี่ย
อันนี้สีอะไร อันนี้เป็น สีชมพูเป็นฮิปโป
ฮิปโป ไหนลองแกะสิทรายนุ่มเปล่า
อันแรกเราก็จะมาแกะทรายแล้ว ทรายนี้นุ่มนิ่มมากเลย
อืม ไหนขอดูหน่อย
รวมกันได้ไหม
รวมกันมันจะไม่สีไม่สวยเปล่า เทเทลงไป อ่ะน้องจี้ก็อยากเล่นด้วย
แล้วก็อีกอันนึงน้องปิงจะทำเป็นสี น้ำเทา
สีน้ำเทา <laughs> ลองทำซิเป็นยังไงสีน้ำเทาอ่ะ อ่ะเทลงไปเลยเหรอเทลงไปเลย
นี่เป็นผงชูรส ผงชูรสปลอม ต้องทำแบบนี้ ก็ บั้น นี่เป็นเขา เรียกว่า ผงชูรสไม่ใช่ทราย เขาเรียกว่า ทราย ผสมมากับผงชูรส เนี่ยน้ำปิงจะทำเป็นก้อนก้อน
ทำเป็นก้อนแบบไหนไหนหยิบมาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ เป็นแบบนั้นเลยเหรอเป็นก้อนเลยเหรอ อ๋อลองเอาบล็อกสิลองใส่บล็อกสิใส่บล็อกเป็นรูปได้เปล่า
อันนี้ว่ามันเกาะกันแล้ว
อ๋อมันเกาะกันแล้วเหนียวเหนียวแบบนั้นเลยเหรอแล้วมันติดมือเปล่า
ติดแต่ไม่เป็นไร
ติดแต่ไม่ได้หนึบหนึบใช่ไหม
เนี่ยแต่เกาะมันกันแล้วเกาะ
อ๋อมันเกาะกันใช่ไหมครับเกาะกันเป็นก้อน มันไม่ฟุ้งกระจายดีเนาะ
ต่อไปก็ ใส่ทราย หนึ่งช้อนแกง
น้ำปิงทำอะไรครับ น้ำปิงทำอะไรครับ
ต้นทราย
ร่อนทรายเหรอครับ
อ้าวทำไมมันไม่ร่อนอ่ะ
เอาใส่บล็อกแบบนั้นเลยเหรอ
ใส่บล็อกแบบนี้เลย
ให้แน่นๆเลยใช่ไหม
ให้แน่นๆเลย
โอ้โหมัน สุดยอดมากเลยเนาะมันเหนียวมากเลยเนาะ มันหนืดๆใช่ไหมน้องปิง
แต่นุ่มมาก
นุ่มมากอืม
แล้วก็ คว่ำแบบนี้
อ๋อความแบบนี้
ก็ เอาออกมาได้
โอ้ เป็นฮิปโปตัวลาย
ไอตัว อันนี้ชื่อว่าเรนดี้
แลนดี้เหรอ
เรนดี้ เรนดี้อันนี้ชื่อว่า อินดี้อินจะไปเล่นแล้วนะคะ
บ๊ายบายครับ